วันนี้เราจะไปทำหมี่กรอบโบราณนะคะ ส่วนประกอบของเรา สิ่งที่หาได้ยากแล้วก็สำคัญเลยนะคะสำหรับหมี่กรอบโบราณก็คือส้มซ่าค่ะ นะคะ ส้มซ่า ลูกใหญ่ลูกเล็กแล้วแต่หาได้นะคะ ส้มซ่าจะมีความหอม มีกลิ่นหอมพิเศษนะคะ แล้วก็มีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ทำให้หมี่กรอบโบราณเนี่ยมีรสชาติที่ไม่เหมือนหมี่กรอบทั่วๆไปนะคะ มาดูในส่วนประกอบอื่นๆนะคะ น้ำปรุง น้ำหมี่กรอบนะคะ มีอะไรบ้าง มีน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บ เต้าเจี้ยว น้ำปลา น้ำส้มซ่า หอมแดงสับ กระเทียมสับ น้ำมะขามเปียกนะคะ ในส่วนของน้ำปรุง เท่านี้นะคะ ในส่วนอื่นๆนะคะ หมี่เส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่แห้ง อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนหมี่กรอบทั่วๆไปก็คือเราจะใช้หมี่แห้งเนี่ยแหละค่ะ ชุบผ่านน้ำนะคะ ประมาณ สามสิบ วินะคะ แช่จุ่มๆๆขึ้นมาแล้วก็ผึ่งให้หมาดๆนะคะ แล้วก็เอาไปทอด มีเส้นหมี่จะไม่พองมากนะคะ จะไม่พองจนฟูเหมือนทั่วไปที่แห้งๆอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปทอดเลยมันจะฟูมากนะคะ แต่ถ้าเราเอาชุบน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปทอดเนี่ยมันจะฟูไม่มาก ไข่นะคะ เราก็จะทำไข่กรอบสำหรับใส่คลุกกับหมี่กรอบนะคะ แล้วก็เต้าหู้นะคะ กระเทียมดอง พริกชี้ฟ้าแดงสำหรับตกแต่งนะคะ หรือใครจะใช้ผักชีด้วยก็ได้ แล้วเนื้อสัตว์นะคะ หากใครชอบเนื้อสัตว์เป็นเนื้อกุ้ง เนื้อหมู เนื้อไก่ก็สามารถเอามาใส่ได้นะคะ วันนี้เราจะใช้ไข่กรอบอย่างเดียวนะคะ ส้มซ่านะคะ เราก็จะเลาะเอาผิวส้มซ่าซอยบางๆนะคะ ไว้โรย ปอกเปลือกผิวบางๆ ถ้าใครหาส้มซ่าไม่ได้ก็ใช้ผิวมะนาวเขียวๆ ผสมกับผิวมะกรูดก็ได้นะคะ น้ำส้มซ่าก็เหมือนกันนะคะ น้ำมะนาวน้ำมะกรูดอย่างละครึ่งก็ได้นะคะ มันจะได้ความเปรี้ยวและความหอมของผิวมะกรูดด้วยค่ะ ถ้าหาไม่ได้จริงๆนะคะ ใช้แบบนั้นแทนได้ ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะคะ พออย่างน้อยก็พอแก้ขันได้นะคะ แล้วเราก็มาซอยผิว ให้เป็นเส้นเล็กๆ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ หรือแล้วแต่ชอบเลยชอบมากก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้ ใส่มากเกินเดี๋ยวมันจะขมนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบนะคะ แต่ใครชอบใส่มากกว่านี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาทอดเต้าหู้กันเลยนะคะ เราใช้เต้าหู้ขาวนะคะ เต้าหู้อ่อน หรือใครจะใช้เต้าหู้แข็งก็ได้ แล้วแต่จะใช้นะคะ ทอดให้กรอบเลย ชิ้นก็ขนาดตามต้องการค่ะ ใครชอบเป็นแท่งยาวๆ หรือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ไฟกลางน้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไป เวลาใส่ลงไปอย่าเพิ่งไปคนมันนะคะ ปล่อยให้มันเซตตัวก่อน ไม่งั้นเต้าหู้มันจะเละหมดเลย แต่ถ้าใครที่สะดวกที่จะเอาผึ่งลมหรือผึ่งแดดสักแป๊บนึงนะคะ ให้เต้าหู้มันหายจากความชื้นไปนิดหน่อยค่ะ มันจะทำให้ทอดง่ายขึ้นนะคะ เอาไปผึ่งแดดสักแป๊บนึงก็ได้ เพื่อไล่ความชื้นในเต้าหู้นะคะ ตอนนี้เราหั่นแล้วทอดเลย จะใส่น้ำมันเยอะๆก็ได้นะคะ สำหรับทอดเต้าหู้อะค่ะ พอมันเริ่มเซ็ตตัวนะคะ ก็กลับข้างล่างขึ้นมานิดหน่อย ถ้าใครใช้น้ำมันเยอะๆก็ไม่มีปัญหาค่ะ คนได้เลย มันจะไม่ติดเลยนะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงทอดเต้าหู้ เต้าหู้มันจะไม่กรอบถึงข้างในนะคะเมื่อเต้าหู้เหลืองกรอบแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นเลย ถ้าใครอยากได้เร็วก็ทำชิ้นเล็กๆเลยนะคะ เส้นหมี่ขาวนะคะ เราก็จุ่มน้ำ แค่มันพอชื้นๆนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ดึงออกมากระจายได้ง่ายๆ มันจะได้ไม่หักนะคะ ไม่แตกไม่หัก ชุบน้ำสักแป๊บหนึ่ง การชุบน้ำเนี่ยก็จะกรอบแตกต่างจากการเอามาจากถุงแล้วก็ทอดเลยนะคะ จะกรอบแตกต่างกันแล้วแต่ชอบนะคะ แต่ถ้าใครใช้น้ำมันเยอะๆจะทอดทีละเยอะๆก็ได้นะคะ ทำแพใหญ่ๆไปเลยนะคะ เราแช่น้ำแล้วก็ผึ่งในตะแกรงนะคะ เพื่อที่จะรอทอด ต่อไปเราก็ตั้งน้ำมันนะคะ ไฟกลางก่อนนะคะ น้ำมันนะคะต้องร้อนจัดๆนะคะ แต่ไฟใช้ไฟกลางนะคะไฟกลางค่อนข้างแรง ถ้าไฟแรงจัดแต่แรกน้ำมันยังไม่ทันร้อน พอใส่ไปมันจะไหม้ซะก่อนนะคะ เราจะทำไม่ทันนะคะ งั้นตั้งไฟกลาง ทอดไปทางแรงนะคะ ตั้งไว้สักพักหนึ่งอย่าเพิ่งไปเร่งไฟก่อนนะคะ ค่อยๆให้น้ำมันมันร้อนไปเรื่อยๆก่อน แล้วค่อยใส่หมี่ลงไปทอดนั้นนะคะ เราจะเช็คว่าน้ำมันร้อนหรือยัง เอาหมี่แห้งใส่ลงไป มันจะพองขึ้นมาทันทีนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะคะ เริ่มร้อนแล้ว น้ำมันร้อนจัดแล้วนะคะ เราก็ใส่หมี่ไปครั้งละ ประมาณนี้นะคะ ทำให้มันกระจาย อย่าให้มันเป็นก้อนนะคะ ใส่ลงไปเลย ทอดให้สีเหลืองหน่อยนะคะ สีจะได้ ให้สีเข้มนิดนึง จะได้กรอบนานๆนะคะ อันนี้สำหรับเส้นหมี่ทอดเหมือนทั่วๆไปนะคะ เส้นหมี่แห้งๆเลยค่ะ แล้วก็คลี่ออกมานะคะ แล้วก็ใส่ ทอดไปเลย มันจะฟูขึ้นมาเลยนะคะ ให้สีมันเข้มนิดนึงนะคะ มันซึ่งมันจะแตกต่างจากเมื่อกี้เลยนะคะ ถ้าใส่น้ำมันเยอะๆก็ทำได้ทีละเยอะๆนะคะ อันนี้ใส่น้ำมันน้อยเพราะเราทำนิดเดียวเราไม่ทำเยอะแยะนะคะ น้ำมันร้อนจัดนะคะ ไม่งั้น เส้นหมี่จะอมน้ำมันนะคะ ต่อไปเราจะทำไข่กรอบนะคะ ตีไข่ให้แตกเลยค่ะ ตีมันไข่เจียวเลยอะค่ะ ให้ไข่ขาวไข่แดงแตกออกจากกันนะคะ แต่ถ้าหากใครอยากได้ไข่ที่มันมันๆอร่อยรสชาติ มีความมันของไข่นะคะ ใช้ไข่เป็ดได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ไข่ไก่นะคะ ไฟกลางน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใช้กระชอนกรองนะคะ ไข่ที่เราตีนะคะ ใส่ลงไปได้เลย น้ำมันร้อนจัดแล้วนะคะ ระวังไหม้นะคะ ถ้าไฟแรงมากให้สีเหลืองทองสวยๆอะค่ะ ยกสูงๆหน่อยก็ได้นะคะ เส้นจะได้เล็กๆ เราจะทำน้ำราดหมี่กันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณสองช้อนนะคะ ไฟกลางพอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่ หอมแดงสับนะคะ หอมแดงสับเจียวให้หอม ใส่กระเทียมด้วยนะคะ กระเทียมสับ ผัดหอมสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ ผัดจนเหลือง พอเหลืองเราก็ใส่ น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำปลา น้ำมะขามเปียก เต้าเจี้ยว ระหว่างเคี่ยวนะคะ อย่าไปคนอย่างนี้นะคะ คนเยอะๆนะคะ เดี๋ยวมันตกผลึกนะคะ ตกทรายนะ แค่คอยกลับไฟเบาๆนะคะ ความเค็มก็อยู่ที่น้ำปลาของแต่ละยี่ห้อด้วยนะคะ น้ำปลา มันเค็มไม่เท่ากันนะคะ บางยี่ห้อเค็มมากเลย บางยี่ห้อก็เค็มพอดีนะคะ ก็ระวังนิดนึง เดี๋ยวเราก็ใส่ส้มซ่า น้ำส้มซ่าเข้าไปเลยนะคะ ถ้าหากน้ำเนี่ยเข้มข้นไม่พอนะคะ เส้นหมี่เราจะนิ่มกองเป็นก้อนเลยนะคะ ตอนคลุกก็เปิดไฟเบาๆให้น้ำปรุงเนี่ยยังอุ่นๆอยู่นะคะ เวลาคลุกมันจะได้เข้ากันได้ทั่ว ไม่งั้น น้ำปรุงก็จะหนืดนะคะ ก็คลุกได้ไม่ทั่วทั้งหมดนะคะ ดูความข้นนะคะ ดูจากฟองที่เดือดปุดๆนะคะ ฟองละเอียด ถ้าเรานึกภาพไม่ออกนะคะ เราก็แตะดูนะคะ พอมันเริ่มมันจะหนืดๆนิดนึงนะคะ ค่ะ มันจะเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยก็ใช้ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยเราพอใจแล้วเราก็จะมาคลุกเส้นหมี่นะคะ เราก็จะใส่หมี่ที่เราทอดไว้นะคะ อันนี้เราชุบน้ำประมาณหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็เอามาผึ่งๆนะคะ ไฟเบาๆนะคะ แล้วก็เคล้า ใครที่ชอบหมี่ที่ไม่ไม่ไม่ชุบน้ำนะคะ ก็สามารถใช้หมี่ที่ไม่ชุบน้ำมาคลุกไปได้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ทอดของเรานะคะ เราปิดไฟแล้วนะคะ ใส่กระเทียมดอง ซอยเป็นแว่นๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ไข่ฟูนะคะ ใครจะใส่ตอนเสิร์ฟเลยก็ได้นะคะ เอาไว้ตกแต่งด้านบนนะคะ หรือจะเอาเคล้าไปบ้างบางส่วนก็ได้นะคะแล้วเราก็จะโรยด้วยผิวส้มซ่าที่เราซอยไว้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบมากก็ใส่มาก ขอให้มีกลิ่นหอมๆบ้างนะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟนะคะ